บ่ายของวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เกิดเหตุการณ์ธรรมชาติที่งดงามครับ บนถนนหลวงตอนที่ขับอยู่นะครับ ก็เกิดฝนตกแดดออกแล้วก็รุ้งกินน้ำ ครับเย็นของวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะ ผมอยู่ที่บ้านจาโบครับนี่โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยสุดยอดเลยนะครับนี่ อืม ตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาที โอ้วิวสวยมาก บ้านจาโบ อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ